ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอธิพัชร์นะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อขอบคุณผู้ติดตามในช่องของผมครบหนึ่งร้อยคนแรกเลยนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ที่ผมดูแลกล้วยหอมในแปลงของผมเนี่ย ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆ ที่ติดตามกันนะครับ เป็นคลิปบอกสูตรปุ๋ยตั้งแต่เริ่มปลูก จนถึงตัดเครือกล้วยขายเลยนะครับ ฝากดูกันให้จบด้วยนะครับ รับรองมีประโยชน์แน่นอนครับผม
หลังจากเดินชมสวนมาเนี่ย รอบสวนแล้ว รู้สึกว่าประทับใจมากเลยครับ ต้นกล้วยก็สมบูรณ์ ดูเครือกล้วยเนี่ยมีเจ็ดหวี ส่วนใหญ่เจ็ดหวีเป็นส่วนเยอะ น้อยนักที่จะมีห้าหวี อืมการจัดการของคุณนี่จัดการแบบไหนครับ
ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายตั้งแต่ก่อนเริ่มปลูกเลยนะครับ ก็คืออย่างที่เราคุยกันต้นคลิปเนาะว่า แปลงของผมเนี่ยไม่ได้ไถที่นะครับ ผมก็ขุดหลุมปลูกเลย ก็คือผมจะลองขี้ไก่แกบเนี่ยหลุมละห้ากิโลก่อนปลูกนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่กล้วยอายุได้ สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยผมก็จะปาดหน่อใหม่ เพื่อให้ต้นกล้วยมีอายุการเจริญเติบโตที่เท่ากันคือเริ่มนับหนึ่งใหม่หลังจากวันที่ปาดหน่อ ส่วนเรื่องน้ำในเดือนแรกเนี่ยนะครับ ผมจะให้น้ำทุกวันเลยนะครับวันละยี่สิบนาทีเพื่อเป็นการเร่งการเจริญเติบโต และเดือนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยผมจะเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า ก็คือต้นละสองร้อยห้าสิบกรัม เดือนละครั้งนะครับ แล้วก็ระบบน้ำเนี่ยผมก็จะให้วันเว้นวันครั้งละยี่สิบนาทีนะครับ ที่นี่ให้ระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์นะครับ ส่วนเดือนที่หกเนี่ยผมจะเปลี่ยนใช้ปุ๋ยสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ในอัตรา ต้นละสองร้อยห้าสิบกรัม เพื่อเป็นการเร่งให้มันออกออกดอกออกปีนะครับ แล้วเวลากล้วยตกดอกออกปีมาแล้วเนี่ยผมก็จะใส่อีกครั้งหนึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบกรัมเหมือนเดิมสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่น้ำก็จะให้วันเว้นวันครับ
โอ้สวยสวยถือว่าสวย ถือว่าสวยงาม สวยงามจริงๆ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาเยี่ยมชมสวนของผม
ครับ
มาจากชลบุรีเลยนะครับนี่โอ้
ครับผม
แบตเตอรี่เหลือน้อยชาร์จ สิบสาม ด่วน
ครับ ครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาแวะชมคลิปในช่องของผมนะครับตอนนี้มียอดวิวรวมทั้งหมดแล้ว สองหมื่น กว่าวิวแล้วนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับและก็จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่วย ทำคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการปลูกกล้วยหอมทองออกมาอีกเรื่อยๆนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ